ความยึดถือว่าเป็นตัวตนเป็นธรรมชาติมนุษย์ โดยแท้จริงแล้ว ความรู้สึกที่เป็นความยึดถือว่าเป็นตัวตนของตนนั้นเพิ่งเกิด และเกิดด้วยอำนาจของความไม่รู้ ตามธรรมดาไม่มีใครยึดถืออะไรว่าเป็นตัวเป็นตนอยู่เลย ความยึดถือเป็นตัวเป็นตนนี้เพิ่งเกิด ต่อเมื่อตาได้เห็นรูป หูได้ฟังเสียง จมูกได้กลิ่นเป็นต้น ครั้นได้กระทบสัมผัสเหล่านี้แล้ว เมื่อปล่อยไปตามเรื่องตามราวของสัตว์ ที่ไม่มีความรู้ในทางธรรมะแล้ว ก็เกิดความรู้สึกไปตามธรรมชาติธรรมดา คือยึดถือเป็นตัวเป็นตน จนอยากได้ จนมีความทุกข์ หนักอกหนักใจ เพราะความอยากเป็นอย่างนี้เสมอมา ตั้งแต่ต้นมาทีเดียว คือตั้งแต่ที่มีมนุษย์เป็นมนุษย์ขึ้นมาในโลกนี้ทีเดียว ทีนี้ปัญหาก็จะเกิดขึ้นว่า ความรู้เรื่องไม่มีตัวตนนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้าท่านทั้งหลายสังเกตดูให้ดี ก็พอจะเข้าใจได้ด้วยตนเองว่า มนุษย์ก่อนแต่ที่จะมีพระพุทธศาสนา หรือมีศาสนาใดๆนั้น ก็มีความยึดมั่นถือมั่นในตัวในตน แล้วกระทำไปตามความยึดมั่นถือมั่น แล้วก็เป็นทุกข์โดยตรงบ้าง โดยอ้อมบ้าง เป็นทุกข์อย่างแรงบ้าง เป็นทุกข์อย่างอ่อนบ้าง เป็นทุกข์ชนิดที่มองเห็นได้ง่ายบ้าง มองเห็นได้ยากบ้าง แต่รวมความแล้วก็เป็นทุกข์ทั้งนั้น เมื่อการเป็นดังนี้เรื่อยๆมา ก็ต้องมาถึงสมัยหนึ่ง ซึ่งมนุษย์ที่มีปัญญาช่างสังเกต ย่อมจะสังเกตเห็นได้ว่า ความรู้สึกที่เป็นทุกข์หนักอกหนักใจนี้ มันเกิดมาจากความรู้สึกที่เป็นไปในทางผิด คือประกอบไปด้วยความโง่ ความหลง ความไม่รู้ เกิดความรู้สึกยึดมั่นถือมั่น เป็นตัวเป็นตนอยู่เสมอดังนี้ ก็ต้องเป็นทุกข์เสมอไป ต่อเมื่อมีความเข้าใจเสียให้ถูกว่า ไม่มีอะไรที่ควรจะยึดถือว่าเป็นตัวเป็นตน จึงจะไม่เป็นทุกข์ และคนฉลาดนั้นก็คือพระพุทธเจ้านั่นเอง เรามองเห็นได้ทันทีว่า สิ่งต่างๆที่เป็นไปในชีวิตของบุคคลของมนุษย์เรานั่นแหละ ย่อมจะสอนอยู่ทุกเวลา ย่อมทำให้เกิดความรู้สึกที่จะต้องค้นคว้า หาหนทางที่จะเอาชนะ สิ่งซึ่งเป็นความทุกข์ เมื่อยังโง่เกินไป ก็ต้องทนทุกข์ไปพลาง แต่ครั้นฉลาดขึ้นมาบ้าง ก็อยากจะพ้นทุกข์ตามลำดับตามลำดับ เมื่อฉลาดมากที่สุด จนถึงกับรู้สึกว่า ความโลภ ความโกรธ ความหลงนี้ เป็นตัวทุกข์แท้จริงยิ่งกว่าสิ่งใด จึงมีความคิดไปในทางที่จะละเสีย ซึ่งความโลภ ความโกรธ ความหลง แต่พวกเรายังไม่ถึงขนาดนั้นกันเลย ยังไม่รู้สึกว่า ความโลภ ความโกรธ ความหลงนี้นำมาซึ่งความทุกข์ จึงปล่อยไปตามอารมณ์ตามเรื่อง ปล่อยให้มันโลภตามสบายใจ ปล่อยให้มันโกรธตามสบายใจ ปล่อยให้มันหลงไหล เพราะมันสนุกดี มันไม่ลำบากยากเย็นอะไร นี้เรียกว่าเป็นปกติวิสัยของปุถุชน ซึ่งเรียกโดยภาษาบาลีว่าคนพาล